แล้วองค์นี้เห็นบอกว่ามีประสบการณ์โดยตรงเลยเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
ครับ แคล้วคลาด
แคล้วคลาดเหรอ
สามรอบน่าจะได้แล้วคนเมา
อืม
กำลังจะกลับเหมือนกันครับแล้วก็เดินแล้วก็หิ้วของพอผ่านจากหน้ารถที่เขาขับนะครับ
อืม อืม
เดินไปแค่สองก้าวแล้วก็รถก็พุ่ง พี่เขยเดินตามหลังนี่แบบหน้าซีดเลยแบบ
เดี๋ยววันนี้เราไปเช่าพระกันนะครับที่สถานที่ที่คุ้นเคยนัดไว้ที่ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับเดี๋ยวเราขับรถไปดูซิว่าวันนี้ผมจะได้พระอะไรติดตามในเซียนพระหน้าตาดีสัญจรเช่าพระครับติดตามชมครับ ครับแล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณลูกค้าแล้วครับก็หลังจากที่ไหว้พระทำบุญกันเดี๋ยวเรามาดูพระกันนะครับ อันนี้เดินทางมาจากไหนนะฮะ
เชียงใหม่เลยครับ
อ๋อจากเชียงใหม่เลยเหรอมีองค์เดียว
องค์เดียวครับ
อ่ะแล้วเหรียญล่ะ
เหรียญไปแล้วครับเหรียญไปแล้วครับเหรียญไปแล้วครับ มีคนขอ
อ๋อ อ๋อโอเค ผมมาจากเชียงใหม่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องมัน มาจากเชียงใหม่มาขับรถมาจากเชียงใหม่เมื่อคืน
เมื่อวานตอนเช้าครับ
อ๋อแล้วที่บอกว่าไปนอนในอยุธยา
พักอยุธยาคืนหนึ่งครับ
อ๋อทางอยุธยาแล้วนี่เดี๋ยวจากตรงนี้แล้วกลับไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปชะอำ
โอ้โห
ต่อ
เชียงใหม่ถึงชะอำเลย
ครับ
ยาวเลยเอ๊ะแล้วติดตามผลงานผมจากทางไหนครับเนี่ย ทางเฟซหรือว่าทาง YouTube
YouTube ด้วยครับแล้วก็ในเฟซด้วย
ในเฟซด้วยใช่ไหมขอบคุณมากครับ ที่ติดตามผลงาน เห็นบอกว่ามีเหรียญอีกผมก็นึกว่าจะมีอีกสักองค์หนึ่ง องค์นี้เป็นนัทนะเนื้อเวลานอันนี้ได้มานานยังไงเนี่ย
ยังไม่นานครับ ประมาณสักเดือนกว่าๆ2 เดือน
เป็นใบลานนะ เห็นไหมมันมืดเดี๋ยวขออนุญาตดูกลางแดดหน่อยนะ
ได้ครับ
เป็นพระปิดตานัทนะ เนื้อใบลานตะกรุดคู่นะครับพร้อมทองครับต้องส่องกับ แดดนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ในที่ร่มอาจจะ มืดไปนิดนึงแล้วก็อาจจะทำให้มองด้านข้างไม่เห็น พระเนื้อผงเนี่ย ด้านข้างเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันบางทีมีอาจจะแบบ รอยนิดๆหน่อยๆเราก็ต้องดูให้ละเอียดนิดนึงเพราะว่าเราเช่ากับลูกค้าโดยตรงเนี่ยเราก็ต้องให้จบราคาครับราคาต้องดูว่าพระมี ทำผิวมาใหม่ไหมมีซ่อมไหมอะไรแต่โดยรวมองค์นี้ก็ถือว่าพระเรียบร้อยดีนะไม่มีอะไรเลย ก็ถือว่าสภาพสวยใช้ได้ น่ารักดีฮะมีเกศาด้วยเกศาก็หลายเส้นอยู่ก็เลี่ยมทองมาแล้วแล้วก็เลี่ยมชิดก็ขอบก็อาจจะทำให้เห็นขอบเนี่ยพิจารณาตรงด้านขอบเนี่ยยากนิดนึงต้องตะแคงใช้เวลาหน่อย ก็ เหรียญเสมา18ลมดำนะครับที่แรกลูกค้าก็ถามอยู่ว่า รับเช่าไหมแต่ว่ามีคนแบ่งไปแล้วก็ไม่เป็นไร องค์เดียวก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยปู่ท่านก็เมตตาให้เรา เดี๋ยวหลังจากที่ดูพระเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปคุยราคากัน ครับอันนี้ก็เป็นพระปิดตานัทนะใบลานนะครับตะกรุด2ดอกอันนี้เท่าไหร่นะครับที่คุยกันไว้เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว
ผมเปิดไว้ 49,000ครับ เพิ่งเจอประสบการณ์ตอนสงกรานต์ด้วยองค์เนี้ย
เหรอ
ครับเพิ่งออกจากสร้อยมาเลย
เหรอ ก็ถือว่าพระโดยรวมก็น่ารักดีนะ ลดไปพันได้ไหม
ครับ
นะ
ได้เท่าไหร่ครับ
48
ได้ครับ
อ่ะโอเคนะลูกค้าก็ องค์นี้แบ่งให้นะครับ 48,000 ก็เลี่ยม น่าจะเป็นทองปลดหนี้ด้วยซ้ำเพราะว่า ดูจากรูปทรงแล้วเล็กไปนิดนึงทองนะครับก็โอเคน่ารักดีแล้วองค์นี้เห็นบอกว่ามีประสบการณ์โดยตรงเลยนี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
ครับ แคล้วคลาด
แคล้วคลาดเหรอ
สามรอบน่าจะได้แล้ว
เหรอล่าสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
หลังสงกรานต์
ก็ไม่กี่วันอ๋อวันหลังสงกรานต์วันประมาณวันที่
วันหนึ่งใช่ครับ วันที่ 16
อ๋อเป็นเกี่ยวกับอะไรฮะ
ครับ พอดีไปเที่ยวกับครอบครัว
อ่า
แล้วก็ขากลับกำลังจะกลับแล้วมีรถคนเมา
อืม
กำลังจะกลับเหมือนกันนะแล้วก็เดินแล้วก็หิ้วของพอผ่านจากหน้ารถที่เขาขับนะครับ
อืม อืม
เดินไปแค่2 ก้าวแล้วก็รถก็พุ่ง
รถของเขาเหรอ
เหมือนแบบปลดเบรกแล้วก็แบบพุ่งเลยเหมือนเมาแล้วแบบ
อ๋อ
พี่เขยเดินตามหลังนี่แบบหน้าซีดเลยแบบถ้าช้ากว่านั้นแค่สอง
ไม่งั้นชนเรา
มันชนเราปุ๊บเราทับไปเลยครับ
ชน โอ้โห
มันพุ่งแรงมากเลยรถกระบะวีโก้
เหรอ อืมอืม
แล้วแบบตกใจแบบหน้าซีดเลยแบบแค่เดินผ่านไปแค่ 2 ปีก้าวคือไม่มีช่วงเวลาเลยครับเดินแค่สองปุ๊บยืน
เออเออเออ
ประมาณจากไฟรถคันเรียงกันสองคันใช่ไหมพอไปคันที่สองปุ๊บพุ่งออกไปเลย
อืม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  ไม่ เกิน2 เมตร3 เมตรอ่ะเอาไว้ง่าย
เมตรก็ไม่ถึงครับแค่2 ปีเท้าก้าวเองเนี่ยครับจากนี่ตรงนี้คือแบบเพิ่งมายืนหน้ารถแล้วแบบมันพุ่งออกไปเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้โหนี่ก็คืออิทธิปาฏิหาริย์
แล้วรอบที่สอง
อืม
ตะขาบ
อืม
ผมเดินจากห้องน้ำมาแล้วก็ไม่ได้ขอโทษนะไม่ได้ใส่รองเท้า
อืมอืม
นั่งกินข้าวกันอยู่3 คนแล้วตะขาบเดินแล้วก็มันเหมือนกับไม่ได้เหยียบนะครับเหมือนเรา ไปถาไปมันกำลังจะเลื้อยไอ
อ่าอ่า
ไปตรงกอไม้อะแล้วเราไปเดินโดนมันเข้า กัด ตรงขอโทษนะตรงส้นเท้าเลยไม่เข้า
กัดเลย ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าคุยกับพ่ออยู่ว่าอ้าวตะขาบแล้วมันก็ไปเลื้อยไปปกตินี่คือแบบแตะนิดเดียวตะขาบนี่แบบนี่มาก
อืม อืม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  อ่าใช่ใช่ใช่เพราะเขี้ยวว่าคมมาก
ใช่ครับ
อ่ะแล้วที่เมื่อกี้บอกว่าไม่เคยมาวัดที่นี่มาก่อน
ไม่เคยครับ
แต่ว่าอยู่ที่เชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่ครับ
แล้วกราบไหว้รูปท่าน
ครับปกติก็จะไหว้รูปหลวงปู่แล้วก็ไหว้รูปครูบาศรีวิชัยครูบาอาจารย์ทางเหนือเนี่ยแล้วอยู่ๆฝันว่า
อ่า อ่า
มากราบท่านเป็นกุฏิเรือนไทยแล้วท่าน
ในฝันเนี่ยว่าเป็นกุฏิเรือนไทยด้วย
ในฝันครับ กุฏิเรือนไทยแล้วก็ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรมากก็ยิ้มยิ้มอย่างเดียวเลยแล้วก็ เดินไปกราบไปไหว้ท่านแล้วท่านก็กวักมือเรียกขึ้นมา
อ่า
บนศาลาก็แปลกดีแล้วก็เหมือนท่านจะแจกของแจกอะไรให้อย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือในฝันทั้งหมดเลย
ในฝันครับในฝัน แล้วหลังจากนั้นมาประมาณเดือนหนึ่งก็อยู่ๆก็มีคนเอาพระปิดตายันดวงเล็ก
อ่า มาเสนอ
มาเสนอให้
อ่า
ก็เลยเช่า
แล้วนานไหมกว่าจะได้มาไหว้ที่นี่ หลังจากที่ฝัน
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
หลังจากที่ฝันเหรอ
ครับประมาณเดือนหนึ่ง
แล้วอะไรดลจิตดลใจให้มานะ
ก็ตั้งใจมาเลยครับเพราะว่าไปดูในรายการว่ากุฏิเนี่ยกุฏิที่เราเห็นในฝันน่ะมันตรงกับ
อ๋อกุฏิ
อันนี้เป๊ะเลยต้องมาสักครั้ง
เรือนไม้ข้างหลังนะ
ครับก็เลยชวนแม่เราไปกราบหลวงปู่ดีกว่า
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยใช่
ที่มานี่เลยเดินทางจากเชียงใหม่มานี่เลย
ยาวเลยครับมาเลย
โหสุดยอดเลย
มาแล้วก็พอกลับไปก็ ช่วงนั้นก็ ไม่ค่อยจะมีตังค์
อืม
ก็เพิ่งเช่าพระหลวงปู่
อืม
ก็ขอท่านเลยพอกลับไปถึงเชียงใหม่
อือหือ
มันก็มีเหตุให้ได้ตังค์มาเท่ากับจำนวนที่
ที่เช่าพระไปโห
เช่าพระเลยยังคุยกับแม่อยู่แปลกเหมือนกันนะแปลกมากเลยไม่มีเศษไม่มีเกินครับ
ครับ
จำได้ว่าเช่า 25,000
อืม
แล้วกลับไปก็มีตังค์เข้าประมาณ 25,500ประมาณเนี้ยยังนึกอยู่เหมือนกับเหมือนจะให้ฟรีอะครับประมาณนั้นอะ
โห เนี่ย ให้โชคให้ความเมตตาเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นะครับที่เมตตากับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับที่ใครก็แล้วแต่เนี่ยพอมี
ครับประมาณให้ใช่
ให้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็เมตตานะครับอันนี้ก็ถือเป็นความเมตตาเดินทางมาจากเชียงใหม่มาไหว้ที่นี่โดยที่ไม่เคยมาก่อนแค่ฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เกิดเขาเรียกว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ขึ้นมากมายนะครับก็อันนี้คุณลูกค้าก็เดินทางมาจากเชียงใหม่นำพระปิดตานัทนะมาแบ่งให้นะครับก็ ใครที่เป็นแฟนรายการเซียนพระหน้าตาดีนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจเช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามผลงานของเซียนพระหน้าตาดีว่าจะไปเช่าพระที่ไหนนะครับก็วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ